สวัสดีค่ะ อ้นนะคะ เป็นนักเขียนนามปากกาภัทรสาค่ะ ก็ในงานนี้ก็มาออกบูธด้วยนะคะ บูธหมายเลข เอ็ม ศูนย์ สอง นะคะ ในงานนี้ก็จะมีที่บูธเนี่ยค่ะ ก็จะมีหนังสือของภัทรสา อยู่ด้านนี้นะคะ มีหลายเล่มมาก แล้วก็ลดราคา มีทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็สามารถมาเลือกชมได้ อ่า หนังสือที่ออกใหม่ในงานก็จะเป็นสองเล่มนี้ค่ะ จะเป็นฝากฟ้าเคียงดินกับฝากดินเคียงดาวนะคะ อ่านแยกกันได้ค่ะ แค่นางเอกเป็นเพื่อนกันเฉยๆค่ะ นอกจากนั้นก็จะมี นิยายที่กำลังจะได้ทำเป็นละครนะคะ ก็จะมีปราการแสงจันทร์ค่ะ เมื่อสองวันก่อนก็ประกาศว่าคนที่จะมาเล่นเป็นนางเอกก็คือทับทิมอัญญารินนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวก็รอติดตามจากทางค่ายเช้งได้ค่ะ ภัทรสาจะเป็นนักเขียนที่เขียนงานค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ว่าก็จะเบสที่นิยายรักค่ะ แต่ว่าในนิยายรักเนี่ยก็จะมีทั้งตลกขบขันดราม่าแล้วก็สืบสวนสอบสวนนะคะ เขียนหลายแนวค่ะ แต่ใดๆแล้วก็จะจบดีนะคะ ยังยังไม่มีเรื่องที่ bad end นอกจากในบูธจะมีผลงานของภัทรสาแล้วนะคะ ก็จะมีนักเขียนเพื่อนๆกันที่เอามาฝากวางนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ เล่มใหม่ล่าสุดเป็นนิทานดารานะคะ ของของมาพา เล่มนี้ค่ะ อันนี้นิทานดาราของมาพาเป็นเล่มล่าสุดที่หลังจากที่มาพาหายไปสามปีค่ะ ก็กลับมาแล้วที่เล่มนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีรักค่ะ ซึ่งเล่มนี้ก็จะขายดีมาก พิมพ์ซ้ำหลายครั้ง แล้วก็เอามาลง แล้วก็หมดไปตั้งแต่สองวันแรกจนต้องเรียกมา <laughs> จนต้องเรียกมาลงใหม่ค่ะ นอกจากรักแล้วก็จะมีภาคต่อของรักก็คือรักในนามของดาวหางนะคะ อันนี้
เป็นเอ่อของนามปากกาเดียวกัน
ใช่ค่ะ นามปากการาตรีอธิษฐานค่ะ สองเล่มนี้นะคะ แล้วก็ราตรีอธิษฐานก็ยังมีผลงานใหม่ที่ออกในงานนี้ด้วยนะคะ ชื่อเรื่องลิบลับภายใต้สำนักพิมพ์หลวยสุค่ะ เป็นนิยายที่อยู่ในชุดร้านสัมผัสรักนะคะ จะอยู่ทางด้านโน้นค่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีผลงานของชมบุหลันค่ะ การการดานะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นสืบสวนเล็กๆค่ะ คือนางเอกเขาย้อนเวลาไปสิบปี เพื่อไปช่วยหาว่าใครที่เป็นฆาตกรฆ่าฆ่าภรรยาของพระเอกค่ะ แล้วก็จะมีรอพบรักของพี่แหม่มเทียร่าค่ะ จะมีผลงานของกวินค่ะ อันนี้นะคะรอพบรัก แต่อันนี้จะต่อจากเล่มสีฟ้าชื่อภารกิจสาสางหลังความตายนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเล่มสีฟ้าสามารถติดต่อพี่แหม่มเทียร่าเพื่อหาซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีของกวินค่ะ หวานทวินค่ะ เล่มนี้ก็น่ารักมาก เป็นอ่าเป็นเรื่องราวของรักต่างวัยนะคะ พระเอกก็จะอายุเยอะกว่านางเอกมากนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังน่ารักอยู่ค่ะ แล้วก็เมื่อรักพิมพ์ใจค่ะ อันนี้เป็น romantic comedy นะคะ ค่ะ ของกวินเหมือนกันค่ะ เล่มนี้น่ารักค่ะ นางเอกชื่อเขามีชื่อเล่นว่ายายล้มเค้กค่ะ แล้วก็จะมีผลงานของพี่ตาชรินดาค่ะ สาวสุดเซอร์ อันนี้เคยตีพิมพ์กับแจ่มใสมาแล้วรอบนึงนะคะ พิมพ์ซ้ำหลายรอบมาก แล้วก็อันนี้นักเขียนมาทำเอง เพิ่มตอนพิเศษด้วยประมาณครึ่งเล่มค่ะ คือถ้านักอ่านที่เคยอ่านเล่ม original จะรู้ว่ามันจะบางกว่านี้ครึ่งนึงค่ะ ตอนพิเศษเยอะมากค่ะ ทุ่งหญ้าป่าสนและคนเหงาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีล่าสุดในงานจะเป็น อันนี้ทุ่งหญ้าป่าสนและคนเหงานะคะ ล่าสุดในงานของพี่ตาจะเป็นเรื่องรักร้อยเล่ห์ค่ะ อันนี้นะคะ มีนิยายสองเรื่องในเล่มเดียวค่ะ คุ้มมากค่ะ แล้วก็จะมีของนัทธิมาค่ะ เล่มล่าสุดจะเป็นอ่า อันนี้ออกมาสักพักแล้วนะคะ วิวากับปุกลุก อันนี้น่ารักค่ะ แล้วก็มารามรุย มารามรุยนี่เป็นผลงานล่าสุดนะคะ เรื่องนี้ก็น่ารักค่ะคร่าวๆคืออ่านางเอกค่ะเขาเขาเขาจะมีบุคลิกทอมๆหน่อย แล้วอ่าลูกสาวพระเอกค่ะ ดันมาแอบชอบนางเอก ก็เลยต้องมีการฟาดฟันกันนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องอรินค่ะสี่เล่มนะคะ อันนี้เป็นผลงานล่าสุดค่ะ โลกเหวี่ยงเราเป็น Housemate นะคะ เอื้องอรินกำลังเขียนคลองของคุณอยู่ค่ะ แต่ยังเขียนไม่ทันงานนะคะ สามารถติดตามได้ที่รีดอะไรนะคะ อันนี้เป็น Moon River ค่ะ แล้วก็จะมีผลงานของลุงทอมค่ะ ทอมสิรินะคะ ลุงทอมจะเป็นผลงานแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ ชุดแมวตาทิพย์ตอนนี้ออกมาสองเล่มแล้วก็คือเอ่อความลับในราวป่ากับแม่มดมืดนะคะ ส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยลุงทอมบอกว่างานตุลาเจอกันนะคะ แล้วก็จะมีของรวิวรินทร์ค่ะ เล่สายลมนะคะ ล่าสุดค่ะ เรื่องใหม่เขียนไม่ทันเหมือนกันค่ะ ขอให้นักอ่านไปตามทวงได้นะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะมิสเตอร์จูโดค่ะ ของแสนแก้วนะคะ แสนแก้วเป็นนักเขียนที่เขียนดวงใจจอมกระบี่ค่ะ ที่กำลังจะได้เป็นละครทางช่องวันเหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีผลงานของครูทอมค่ะ สองเล่มนี้นะคะ และที่เป็นไฮไลท์ของบูธเราเลยก็คือฝากขายจากสำนักพิมพ์หลวยสู่ค่ะ เป็นชุดร้านสัมผัสรักนะคะ มีด้วยกันสามเล่มค่ะ จะมีลิบลับของราตรีอธิษฐานค่ะ ตื่นนี้ต้องมีเธอของเอกวีค่ะ แล้วก็รอ กล่องดนตรีสีทรงจำค่ะ จากรอเรือในมหาสมุทรนะคะ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับนักอ่านที่มาเดินงานหนังสือสามารถแวะมาหาเราได้ที่บูธ เอ็ม ศูนย์ สอง ค่ะ ถ้าเข้าทางฮหกก็เลี้ยวขวาค่ะ เข้าทางฮเจ็ดก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอบูธเราแล้วค่ะ หลังงานหนังสือนะคะ ถ้าอยากตามหาของภัทรศาก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ภัทรศา ดอท คอม นะคะ หรือว่าแฟนเพจสำนักพิมพ์ภัทรศาค่ะ หรือว่าใครที่เป็นสายเก็บโค้ด Shopee นะคะ เราก็มีร้านอยู่ใน Shopee ด้วยค่ะ search สำนักพิมพ์ภัทรศาได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ